ถวายบังคมพระเจ้า
มีอะไรหรือ
ช่วงนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้คิดแผนการที่จะยกทัพไปตีเมืองแคว้นวัชีแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพเจ้า ตอนนี้ข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะไปคุยในห้องที่ลับมากกว่านี้พระพุทธเจ้าค่ะเชิญเสด็จ ข้าพเจ้าทรงเห็นว่าแคว้นวัชีนั้นเป็นแคว้นที่มีความสามัคคีกันมากการที่จะไปตีด้วยใช้กำลังนั้น อย่างเดียวนั้นไม่ได้เพราะ แคว้นวัชีนั้นมีความสามัคคีกันอยู่มากการที่จะตีได้นั้นต้องทำให้แคว้นวัชีนั้นขาดความสามัคคีแตกกันซึ่งในตอนนี้ข้าพเจ้าได้คิดไว้แล้วขอเพียงแค่พระพุทธองค์ทรงเห็นด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
มาครบองค์ประชุมแล้วใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
ประชุมกันเลย ข้าวเป็นไงบ้าง
ข้าวในนามีความสมบูรณ์ดีพระพุทธเจ้าค่ะ
ทหารล่ะเรื่องทหาร
ตอนนี้ทหารของเรามีอยู่ทั้งหมด400,000 นายพระเจ้าค่ะ
และยุทโธปกรณ์ล่ะ
ยุทโธปกรณ์มีพร้อมครบสรรพพระเจ้าค่ะ
ข้ามีความคิดว่า ข้าจะขยายอาณาเขตไปทางแคว้นวัชี มีใครเห็นด้วยข้าบ้าง
ข้าเห็นด้วยเห็นด้วยค่ะ
ข้าพเจ้าเห็นด้วยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระยามีผลเกล้าข้าพเจ้าไม่เห็นด้วยเนื่องจากพระวชีกับแคว้นของเรานั้น อยู่ด้วยกันเป็นเวลาช้านานจึงไม่ควรที่จะยกไปตีพระพุทธเจ้าค่ะ
บังอาจเจ้าคิดว่า แขวนเราอ่อนนักหรือ จับมันไปประหาร
พระเจ้าค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มีอะไรพระเจ้าค่ะ
วัดกาลพามมีความดีความชอบ ต่อบ้านเมืองเอาไปเคี่ยน100 ทีแล้วโกนหัว
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ และเนรเทศออกจากเมืองแล้วนะ โอยมาเลย มันไม่เจ็บมึงเจ็บแทน เท่าไหร่เนี่ย
99แล้ว
อีกเอาให้แรง นะ เยี่ยมแจ๋วแจ๋ว
เมืองเราช่างเต็มไปด้วยความสามัคคีซะจริงๆ ว่าไงล่ะกษัตริย์แวนโกะ
ว่างั้นแหละกษัตริย์เอมมี่
ว่าไงล่ะกษัตริย์ไบอัน
ว่างั้นเหมือนกันนะครับ
เอ๊ะนั่นใครมาทำอะไรที่ประตูเมืองเราอ่ะ ดูสิ
ข้ามีนามว่าวัสการพามแห่งเมืองมคธ ถูกเนรเทศออกมาจากเมืองแคว้นมคธ
แล้วเหตุใดลือเจ้าจึงโดนเนรเทศออกมาล่ะ
เนื่องจากเจ้าเมืองแคว้นมคธคิดแผนการที่จะยกทัพมาตีแคว้นวชี ข้าจึงออกเสียงห้ามไว้ เจ้าเมืองจึงทำโทษข้าโดยการโบยและให้ข้าโกนผมและเนรเทศข้าออกมา ข้าขอพึ่งใบบุญของท่านด้วยเถิด
น้อยแน่ทำไมเจ้าเมืองแคว้นวพจน์เป็นคนอย่างนั้น ข้าเองก็อยู่กันแบบสามัคคีธรรม ทำไมกัน เจ้าเมืองแคว้นวพจน์ต้องเป็นคนอย่างนั้น แคว้นวพระก็ยินดีต้อนรับ
เฮ้ย
เฮ้ย แคว้นวเนน เฮ้ย แคว้นวชี เฮ้ย ถูกแล้ว เจ้ามีความรู้ความสามารถและความยุติธรรมขนาดนี้ ข้าเองก็จะให้เจ้ามาเป็นครูสอนพระราชเพชรธิดาของเรา
ไม่ใช่เพชรธิดา
แล้วมันคืออะไรเหรอกษัตริย์โกซี่
เทพธิดากษัตริย์เอมมี่
ใช่เทพธิดาและกษัตริย์อันซี่
ไม่ใช่
มันคืออะไร
พระราชธิดา
เอาลาวด้วย
พระราชธิดา
เออหมู่เฮาก็มีพระราชธิดากันอยู่สามพระองค์ เด้อ เจ้าสิมาเป็นครูสอนได้บ่
เอาละใครอยากเรียนอะไรบ้างวันนี้
อยากเรียนสักครูอยากเรียนกอไก่ถึงงอนฮู้ค่ะอาจารย์
เอาเราอ่ะ อ่ะยังไงก็นั่งคิดไปก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์มา บุษบามาตามอาจารย์นะ
อะไรกันอ่ะ เนี่ยอาจารย์เขาอยู่เฉยๆก็เรียกบุษบาออกไปคนเดียวอ่ะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ต้องมีอะไรแน่เลย
ว่างั้นแหละ
ว่าเดี๋ยวกลับมาต้องถาม
ใช่
ตอนนั้น
วัสการพามเรียกข้ามาทำไมหรือ
สาวข้าจะถามว่า เจ้ากินข้าวหรือยัง
ข้ากินแล้วข้ากินแล้วท่านมีอะไรหรือ
สาวข้ามามีธุระแค่นี้แหละ เจ้ากลับเรียนต่อได้
ถามแปลกๆเนาะมีอะไรหรือเปล่าเรียกเรามาคุยในที่ลับ
นี่บุษบาท่านวสการพามาเรียกเจ้าไปทำอะไร
ก็ไม่มีอะไรหรอกท่านวัสการพามอ่ะเรียกข้าไปถามว่าวันเนี้ยข้ากินข้าวหรือยัง
ข้าไม่เชื่อหรอก
เจ้าโกหกแน่เลย
ข้าไม่ได้โกหกท่านวัสการพามถามข้า
สโรชามาหาข้าหน่อยสิ
ค่ะ
มีอะไรอ่ะทำไมท่านวัสการพามเรียกสโลชาไปคุยในที่ลับอ่ะมันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะ ข้าต้องถามซะหน่อยและเรียกไปคุยทำไม
สโรชาวันนี้เจ้าไปไหนมามั่งหรือ
ข้าไปเดินที่สวนดอกไม้มา ท่านมีอะไรหรือ
ข้าไม่มีอะไรหรอกเรียกมามีธุระแค่นี้แหละกลับได้
ค่ะ
นี่เจ้าสโลชาท่านวัสการพามอ่ะเรียกเจ้าไปทำไมหรือทำไมต้องคุยในที่ลับ
เขาถามข้าว่าข้าไปไหนมา
ทำไมต้องคุยในที่ลับล่ะข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกเจ้าโกหกใช่ไหม
ไม่ใช่ข้าไม่ได้โกหกเจ้า
มันจะมีแค่นี้ได้ยังไงข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก
ข้าไม่เชื่อเลยข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก
จริงๆข้าไม่ได้โกหกเจ้าเลย
ที่ทำพรมาหาข้าดิ วันนี้เจ้าอาบน้ำกี่ครั้งหรือ
สองครั้งอ่ะ เจ้าถามทำไมอ่ะ
เปล่าข้านึกว่าเจ้าไม่อาบน้ำ
ท่าน
กลับไปได้
ท่านราชการพามเรียกท่านไปทำอะไรหรือ
ก็แค่เรียกข้าไปถามอะว่าวันนี้ข้าอาบน้ำกี่รอบแล้วอะ
ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกทำไมเรื่องแค่นี้ต้องไปคุยในที่ลับกันด้วย
ข้าก็ไม่เชื่อเจ้าเลย
เจ้านี่เอาข้าไปนินทาใช่ไหม
แล้วที่พวกเจ้าล่ะ ที่เรียกไปครั้งแรกข้าก็ไม่เชื่อหรอกว่าจะถามแค่นั้นน่ะ
ข้าจะไปฟ้องเสด็จพ่อ
ข้าก็จะฟ้องเสด็จพ่อ
ข้าก็จะไปฟ้องเสด็จพ่อเหมือนกันพวกเจ้าโกหกข้า
เสด็จพ่อคะเสด็จพ่อ
ว่าไงจ๊ะ
ที่ทพรน่ะกับบุษบานินทาว่าพ่อมีเมียน้อย
มันไม่จริง
พ่อยอมปะ
พ่อไม่ยอม
พ่อไม่ยอมก็ไปสิ
ไปดิเคลียร์มัน
เสด็จพ่อเอมมี่เสด็จพ่อเอมมี่ เสด็จพ่อเอมมี่ ก็บุษบากับสโรชา
โอ้ยชะนีสองตัวน่ะนะ
ไปคุยอะไรกับวัสการพามก็ไม่รู้อ่ะแล้วก็ไม่ยอมบอกลูกอ่ะลูกถามก็ไม่ยอมบอกพ่อต้องจัดการให้ลูกนะ
วัสการพาเขาเป็นพราหมณ์ชั้นดีเขาจะทำอะไรอุบาทชาติชั่วน่ากลัวอย่างนั้นได้ยังไงล่ะลูก
ไม่ได้เสด็จพ่อเอมมี่เสด็จพ่อเอมมี่ต้องจัดการให้ลูกอ่ะลูกไม่ยอมหรอก
ในเมื่อลูกไม่ยอมพ่อก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ไปแบบ
เสด็จพ่อที่ข้ามพรกับสโรชาเอาลูกไปนินทากับท่านวัสการพามลูกไม่ยอมลูกไม่ยอมเสด็จพ่อต้องจัดการให้ลูกนะลูกไม่ยอมอ่ะ
ได้ดิลูกพ่อก็ไม่ยอม
เสด็จพ่อต้องจัดการให้ลูกนะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กษัตริย์โกซี่กษัตริย์อันซี่
ข้าก็ไม่รู้
พระธิดาของเจ้า
ว่ามีสัตว์นินทาธิดาข้า ธิดาเจ้าก็เหมือนกันนี่นา ธิดาข้าไม่เคยนินทาใคร ธิดาเจ้าก็มานินทาธิดาข้าฟ้องอยู่ ธิดาเจ้ามั่ว
งั้นธิดา
ธิดาเจ้าเหมือนกัน
เจ้าเหมือนกัน
ธิดาข้าไม่เคยนินทาใคร
เจ้ารู้ได้ไง
ข้าเลี้ยงดูธิดาข้ามาอย่างดี
เลี้ยงดูไปด้วยกันเหรอ
ใช่ เราอย่ามัวทะเลาะกันเลยดีกว่า ถ้าอย่างนั้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราสามคน เลิกกันเถอะ ได้แล้วแต่เจ้าแล้วกัน แต่เจ้าคิดว่าเรื่องแค่นี้มาทำให้เราจะต้องแตกความสามัคคีกัน ก็เอาเลยข้าคนนี้แหละขอไม่เป็นกษัตริย์อีกต่อไป ข้าไม่เป็น
ฮัลโหลใครอ่ะ วัสการพามเหรอ แผนที่ข้าให้เจ้าไปทำเป็นไงมั่ง
ฮะแตกกันแล้วเหรอ
เยี่ยมมาก
ฮ่าฮ่าเสร็จข้าแน่วู้
ท่านอามาตย์พร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับท่านข้ายังไม่พร้อมเลยแล้วเมื่อไหร่เราจะได้บุกตีแล้วครับท่าน
พักก่อนท่านอามาตย์
ครับท่าน
ท่านแต่งตัวเต็มยศเลยนะ
โอ้ไม่ได้หรอกท่านงานนี้สำคัญ ท่านก็ เต็มยศเหมือนกันแล้วเนี่ย
นานๆมีครั้ง
ไปยังอ่ะไปก่อนดิ ทำไมผมต้องไปก่อนอ่ะ
เอา
ลูกน้องไปตายก่อนลูกพี่ไปก่อนใช่
ท่านเขาบุกแล้ว
ข้าจะล้อมเมืองเจ้าให้หมดแล้ว
เมืองเจ้า คิดดีๆนี่มันเมืองใครมันไม่มีเจ้าของต่อไปแล้ว
เฮ้ย
เหรอ
เออ
อย่าตลกเราพวกเดียวกันมึงอะหมอบ
หมอบลงเร็ว
จะหมอบไหม
หมอบ
หมอบ
ยืนทำไมหมอบหมอบ หมอบลง
เมืองใคร
หมอบลง หมอบลง
หมอบ
หมอบลงเออ
วัสกา พามาหาข้าดิ
พระเจ้าอ่ะ
เจ้าทำงานได้ดีมาก
ขอบคุณพระเจ้าอ่ะ
ดีมากกลับไปข้าจะให้สัก
วัสกลภา
เฮ้ยหมอบ
ไอ้เจ้าเป็น spy เนี่ย โอ้
ไม่มีต่อไปแล้ว
ทำไมเจ้าเป็นอย่างนี้ข้าหลงเชื่อใจเจ้าดังชาวนากับงูเห่าสินี่กระไร ทำไมเจ้าเป็นคนอย่างนี้ ไปตายเถอะ
นึกว่าจะแน่ที่แท้ พวกกระจอกเลย ไปดีกว่า ไปกันดีกว่า
ไป
เจ้ายังไม่ตายเหรอเจ้ายังไม่ตายเหรอ
เกิดเป็นพระราชา อยากได้ก็ได้ยังใจ อยากมีแต่สุขไม่ทุกข์ใจ แต่หาไม่เจอสักที ให้โหนช่วยทำนาย โหนบอกให้ทำอย่างนี้ ต้องใส่เสื้อของผู้วิเศษ ที่เขาไม่มีความทุกข์ใดๆ ทหารของพระราชา ออกตามหาแทบพลิกแผ่นดิน ไม่พบไม่เจอไม่ได้ยิน คนที่ไม่มีทุกข์ใจ เสาะหานับแรมปี ผู้วิเศษคนนั้นอยู่ไหน ไม่ว่าจะหญิงจะชาย ก็ล้วนแต่มีความทุกข์ทุกคน